กล้วยโมเลน
นี่เหรอกล้วยโมเลน
ยายลองทำมา
มันคือยังไงอ่ะอธิบายก่อน
อันนี้ อันนี้คือกล้วยโมเลนนะคะ เป็นกล้วยโมเลนสดนะคะ ข้างในจะเป็น จะเป็นกล้วย กล้วยเอ่อเล็บมือนาง
มันนะ
อบน้ำผึ้ง
หมออันนี้หมอปั๊มทำเองใช่ไหม
แล้วก็ห่อห่อแป้งพันๆอย่างนี้นะคะ มันเป็นคล้ายๆสูตรอินเดียเนปาล อันนี้คือแบบดิบนะคะ เราก็จะนำไปทอดก่อน ตอนนี้เรากำลังคา ตั้งเตานะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
น้ำมันดอนน้ำมันเดือดใช่ไหม
เอ่อ รอน้ำมันเดือดนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากทอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอชิมนะคะบายเชฟหน่อยค่ะ
ทอดใช่ไหมตอนนี้นะ
หน่อยให้มันเดือดๆได้น้ำมัน
น้ำมันมันต้องไฟอ่อนๆค่ะว่านะ
ไม่งั้นแป้งแป้งจะไม่สุกข้างใน
มันมันมันยังไม่เดือดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้อันมัน
อื
เดี๋ยวนะ
มจังซี่เลย
เอาคุณครู
เดี๋ยวนะมันไปไหน
อันนี้คือครัวเราพสตครัวขนุนทองนะ
เขาบอกว่าให้มันไฟอ่อนๆทอดไปเรื่อยๆทดสอบน้ำมันก่อน
นี่อันนี้เชฟหน่อย เดี๋ยววันหลังจะส่งคนไปเรียนเรียนเรียนทำด้วย
จะกินได้ไหมลุง
เนาะมันต้องกินได้มันต้องอร่อยสิดูหน้าตามันดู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  นี่
โอ้มันไม่ดังชิบชอ
เชฟ เชฟหน่อยกำลังทอดจ้ะ
ไม่มันมันมันจะไม่สุกเขาว่าให้ไฟอ่อนๆเขาว่า
นี่เชฟหน่อยกำลังทอดจ้าอันนี้ของอันนี้ของยายดวงนี่กำลังแกงหน่อ
ทอดไปเรื่อย
อืมแกงหน่อค่ะ
ไม้ค่ะ ทำพร้อมกันเลยค่ะทั้งสองหม้อทั้งสอง
ดูซิสีหน่อไม้
ระเบิดจ้าไฟไหม้ผมค่ะทอดไปเลย
สีหน่อไม้ค่ะ
โอเคอ๋ออันนี้คือทอดไฟอ่อนๆบอก
ๆค่ะทอดเรื่อยๆ
ทอดเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะจ๊ะ
โอ้ยผม
เออถ้าถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้
ไม่รู้มันจะกินได้ไหม
ก็
กินได้อร่อยนี่หน้าตามันอร่อยดูค่ะ
แล้ว
ขนาดเดือดจุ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 ดอยู่
บ่อยไหมทำไมสด
ลองดูเมื่อคืนนะคะ
อืมทำเองใช่ไหม
ทำเอง
อืม
นี่เลย
นิดหน่อย เชฟนิดหน่อยค่ะ
อันระเบิดกะ ได้ให้หน้าเสียโฉมได้อันอื่นก็อย่ามันคะแนนหน้าอย่าเป็นอย่างแข่งสีหายแข่งสีหายถือ ชิมด้วยนะ
นี่อันนี้คือทอดเสร็จแล้วอันนี้ทอดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้
ไม่มาแข่งกันไหน
นะ มาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไปอื่นดิ
อยู่บ้านที่พูดเลย ยังแบบอ้อมเลยยัง
กล้วยโมเลน
ที่คืออ้อมเด้อ
สูตร เชฟหน่อย
นี่บ่เอิ้นว่ากล้วยโมเลนบ่
ครับ กล้วยโมเลนแต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นนะไม่ไม่ได้เอามาจิ้มอันนี้ได้
อืม
หลงจิ้ม พี่ดวงว่าหน่อไม้มัน
เอามาแต่ใส่กล้วยนี่ใช่
น่าชิมน่าจิ้มนะครับ
โอ้
นี่มันก็สิแซ่บอยู่เด้ก็ว่ามันหน่อไม้ขม
ให้หมอดวงหนละแกง มันสิพิษสูตรหมอดวงต้องหมอดวงกับหมอป้อม แกงฮะ
เอิ้นพี่ป้อมมา
เห็นว่าย่องหน่อยก็บ่ได้ปะดอกหมอดวง
สีเยิ้ม
อืม
เออเป่าเอา
อืมพี่ไข่จะชิมนะครับพี่ไข่จะชิม
เราจะกินยังไงมันคาแมสเราอยู่
<laughs> อืมจิ้มไหมคะ อืมอ่า อ่าจิ้ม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 อ่าจิ้มจิ้มอ่าเยอะ
ทำเยิ้ม
อ่าเยิ้มเยิ้มหน่อยไม่ต้องให้มันเยิ้มในปากเลยจ้า
เขาเว่าเรื่องเขาเว่าเรื่องกัน
อ่า อ่าอ่าอ่าทาสิ
เขาเว่าเรื่องขนมพี่เอ๋เขาบ่ได้เว่าเรื่องอันเย็นมาไม่เนาะอ้อมเนาะ
ใช่ป่ะ
มีพี่ดวงว่าทำไมโบแซ่มัน
อร่อยมาก
อร่อยไหม
ขมมันว่า
โรยด้วยรสช็อกโกแลต
หน่อยที่มีอัน เม็ดอันมามาหุย
ไม่สี
เม็ดเม็ดสีนะเหรอ
แมน
อืม แบบนี้เลยนะคะ เป็นแต่แซ่บเนาะ อืม
เกลือมาการีน
เออ
แล้วก็อันน้ำเปล่า
อืม
แล้วก็นวดตอนแรกก็เอาน้ำตาลกับเกลือกับแป้งเขาให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยเอามาการีนใส่หรือเนยสดก็ได้แล้วแต่ชอบเนยเค็มเนยสดเนยรสจืดก็ได้แล้วก็ใส่ลงไป
อืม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 ตีแป้งก่อน อืม
แล้วก็ให้นวดนวดจนมาเข้ากันเข้ากันแล้วก็ทีนี้ก็เอาน้ำเติมทีละหน่อยทีละหน่อยจนแป้งได้ที่แป้งได้ที่เอ้ามันยังแป้งได้ที่แล้วก็เอาอัน งาดำ
อืมผสมกับงาดำ
โรยลงไปประมาณ สอง
เผ็ดอย่าง
สองช้อนชา แล้วก็นวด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 มาเข้ากัน
ตรวจสอบ
แล้วก็